เต้นอยู่ในใจ
มันกดดันฮะ
ทุกๆคนที่นี่ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าที่เราจำกัดเหลือเกินมีที่ให้สินค้าเลือกกันได้มากมายต้องถามก่อนนะคะว่า
ครับผมครับผม ใช่เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนช็อป
ใช่แล้วแต่ก็มีมินิคอนเสิร์ตได้สนุกสนกันไปกับ
ได้ฮะ
Central Midnight Sale นั่นเองแล้ว
สุดยอดคนฟังผมหน้าเปลี่ยนไปตลอดเลยนะ
ใช่แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆด้วย
มองคนนี้ หน้าเปลี่ยนไปทุกวินาที
อย่าจินตนาการคนฟังเป็นซูชิที่เลื่อนไปเลื่อนมา
โอ้ไม่ใช่ครับ
ตามสายพานก็แล้วกันนะคะ
พี่อย่าเพิ่งพูดดิผมไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
เอ๊ะ
นะ
อยากกินซูชิแล้วหันมามองทางนี้ตกลงอยากกินอะไรกันแน่
ไม่เกี่ยวอาหารผมเห็นคนสวยนั่นแถวๆนี้เยอะ
นั่นแหละไม่ใช่ประเด็น
โอ้โหกรี๊ดนี่เหมือนรู้ตัวว่าตัวเองสวยนะ
ได้ใจกันไปอีกแล้ว
อ๋อมั่นใจด้วยดีแล้ว
เอากระจกนะคะตกลงยังงงเลยไม่รู้ว่า
มั่นใจเป็นสิ่งที่ดีพี่เก็บไว้เก็บไว้
ตกลงว่าแฟนคลับกับคุณต้นใครสวยกว่ากันคะ
พี่จะถามอย่างนี้มันเป็นเรื่อง sensitive
มันจะผิด
ครับผม
แหมนะคะ
นะฮะ
คำตอบนี้ต้องคิดกันเอาเองนะคะ
ครับผมไม่ได้ไม่ได้
แล้วนอกจากที่จะมาร้องเพลงสร้างความสุขให้ที่นี่แล้วเนี่ยเคยมาเดินช้อปปิ้งด้วยกันที่นี่ไหม
ครับผม จริงๆที่นี่ใกล้บ้านผมมากเลยนะฮะ
บ้านอยู่ไหนถามให้เลย
ผมมาเดิน อยู่แถวนี้แหละฮะอยู่แถวนี้
รู้ว่าอยากรู้แถวนี้
อยู่แถวนี้ครับผมเดี๋ยวใครมา
โดนปล้นบ้านแน่
คนที่รักผมไม่เท่าไหร่แต่คนที่เกลียดผมเนี่ย นะครับผม
ๆนะคะ
ครับก็มาเดินช่วงน้ำท่วมนะฮะ
ช่วงน้ำท่วมได้ข่าวว่าปิดนะคะ
ช่วงน้ำท่วมนี่โอ้โห เอาปิดเหรอครับ
ปิดค่ะปิด
มันมีอยู่ก่อนหน้านั้นที่น้ำเพิ่งท่วม
ก่อนที่จะท่วม
ยังไม่ปิดยังไม่ปิดยังไม่ปิด
คืนก่อนน้ำท่วม
เออใช่ใช่
แล้วมาเดินทำอะไรคะ
มาด้วยกันช่วยกันหน่อยสิ
มาเดิน
เฮ้ยผมมาเดินจริงๆผมมาเดินผมชอบมาเดินดูหนังผมชอบดูหนัง
ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้ มาเดินตั้งกระสอบทรายให้เซ็นทรัล
มาดูหนังมาดูหนัง
มีหน้าน้ำก็เลยไม่เข้า
แล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือหลังจากปิดปรับปรุงไปนานนะฮะก็ เข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมีร้านอาหารเป็นแบบเคาน์เตอร์แบรนด์เยอะมากเอ้ยเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์เยอะมากนะครับผม
สรุปว่าชอบไม่ชอบ
ชอบสิ
หมายถึงเหมียวนะไม่ได้หมายถึงเซ็นทรัล
ครับผม โอ้โหตอนนี้ไปไงดีช่วงนี้ด้วยช่วงนี้
แล้วชอบแบบนี้ Central Midnight Sale ดังๆเลย
Midnight Sale Midnight Sale นะฮะ
ดังๆขอดังๆ Central Midnight Sale เอาเร็วคนจะได้เข้ามาช็อป
ต้อง Central ใช่ไหม Central Midnight Sale นะฮะ
Central Midnight Sale
นะครับผมช่วงนี้
อีกทีได้ไหมคะขอแบบ International เลย
Central Midnight Sale
โอเค yes
มันได้แค่นี้เลยพี่สำเนียงผมอะนะ
แบบนี้เดี๋ยวเสร็จจากจับรางวัลแล้วนะคะไปช็อปโชว์แฟนคลับของเรากันด้วยนะ
ครับ ครับผมถึงวันที่เท่า
ใน Central Midnight Sale จริงๆแล้วถึงวันที่
ไหร่นะพี่
14 นะคะ 14 นะคะช็อปกันได้แต่ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของมีการจับรางวัล Central Gift Card นั่นเองช็อปครบทุกๆ1,500ในรอบนี้เราก็จะมีคุณต้นนะคะเป็นผู้จับรางวัล
14 นะครับผม จับรางวัล ครับผม
Central Gift Card ให้เรากันด้วยแหละเพราะฉะนั้นใครที่ส่งมาแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันได้ใครที่จะส่งเพิ่มขอความกรุณาส่งคูปองนะคะใบสีแดงฉีกหนึ่งส่วนส่งเอาไว้ที่กล่องรับชิ้นส่วนด้านข้างเลยเดี๋ยวในระหว่างที่รอคูปองกันอยู่นะคะเรามาถามกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่า
ได้เลยครับ ครับผม
ในช่วงนี้เนี่ยมีผลงานอะไรอยากจะให้แฟนคลับไปติดตามกันบ้างไหมเอาแนะนำเลย
ครับ จริงๆผมก็ ช่วงก่อนๆผมก็ทยอยปล่อยซิงเกิลมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นซิงเกิลที่2แล้วที่มาร้องนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเสร็จไปแล้วอีกแต่ว่า อาจจะชะลอไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงน้ำท่วมนะครับผม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับซิงเกิลล่ะคะซิงเกิลนี่มาทางรถทางเรือทางวินมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
เกี่ยว เพราะว่า บ้านดีเจน้ำท่วมไงครับ
อ๋อ นะคะ
นะฮะล้อเล่นก็คือช่วงหลายๆคนมันเครียดอยู่แล้วเพลงเราก็ค่อนข้างที่จะเหงาๆนิดนึงนะ
อ๋อแสดงว่ามาแนวนี
ไม่อยากจะไปตอกย้ำความรู้สึกใครนะครับผมไม่ชอบทำร้ายความรู้สึกใครนะฮะ
้ โอ้โห
ก็เป็นว่าเอาเป็นต้นปีหน้าละกันแต่ว่าได้ฟังกันแน่นอนนะครับผม
ต้นปีหน้าเลยนะคะจะเกริ่นๆให้ได้ฟังกันก่อนไหมได้นะได้นะ
แต่ถ้าอยากฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อผมหาของ
อ่ะ
อีกที่หนึ่ง
พรุ่งนี้เลยเหรอพรุ่งนี้เลยเอาอดใจรอพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วงานอื่นมีอีกไหมจะไปคอนเสิร์ตหรือว่ามีคอนเสิร์ต AF อะไรที่ไหนยังไง
ครับผม ครับ นอกจากซิงเกิลก็จะมีละครเวทีครับช่วงนี้กำลังซุ่มซ้อมมันอยู่ก็จะไปเล่นจริงๆในเดือนมกราเหมือนกันนะครับเป็นละครเวทีเกี่ยวกับ
เดือนมกรา เรื่อง
สุนทราภรณ์นะฮะหนึ่งในดวงใจครับผม
โอเค
ครับผม
สำหรับใครที่ชอบละครเวทีแล้วก็เป็นแฟนของคุณต้นด้วยงานนี้ก็ห้ามพลาดกับกิจกรรมนี้เลยนะตอนนี้เนี่ยเติ
เลขที่ออก อ๋อไม่ใช่
ช่วยกันหากินดีนะคะสงสัยเราจะไปด้วยกันได้
ครับผม ว่าหมุนไปมันก็เท่าเดิมเลยพี่ มันไม่ได้แบบ
ก็เดี๋ยวระหว่างที่จับรางวัลนะคะก็
อ๋อ ได้ละ
คนๆนิดนึงก็ได้อะไรก็ได้นะคะไม่ว่ากันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน
ครับผม มียังครับคนที่ยืนอยู่บริเวณนี้ ได้อยู่ใช่ไหมพี่
ไหนคะมีใครจะส่งเพิ่มในรอบนี้อีกบ้างด้านหลังยังมีถ้ามียกมือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะเข้าไปช่วยเก็บคูปองให้ยกมือเลยนะคะตอนนี้
มีไหมฮะมีไหมฮะ ฮะ ยกมือครับเผื่อไม่แน่เผื่อดวงดีเผื่อดวงดี
ใช่แล้วรอบนี้มีคุณต้นเป็นคนจับรางวัลให้ด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ
ครับ
คนหล่อรอก่อนรอเจ้าหน้าที่ของเรานิดนึงไหนล่ะหาประตูเปิดไม่เจออยู่ทางด้านนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้เวลาอีก10
นี่พี่นี่
วินาทีจากการเคาน์ดาวน์
ครับ
จริงๆแล้วก่อนที่จะจับรางวัลเราจะมีการเคาน์ดาวน์กันเกิดขึ้นด้วยไม่ทราบละสิ
ใช่ ไม่ทราบครับ
โอเคเดี๋ยวไปบอกกันหลังเวที
งั้นเดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 10นะ
มันจะเรียกเคาน์ดาวน์เหรอคะคืนนี้ก็ได้ประมาณ
เอาละ
3-4 แสน
โอเค
ถ้าหนึ่งต่อไปเรื่อยๆก็จะต้องนับ10ลงมาให้ถึง 0สิเดี๋ยว 0เมื่อไหร่เราก็จะปิด
10 ลงมาให้ถึง 0 งั้นผมจะนับ10ถึง 0
รับคูปอง โอเคเดี๋ยวให้ช่วยกันนับด้วยดีกว่านะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้น10ให้แล้วคุณต้นและแฟนคลับช่วยกันนับลงมาให้ถึง0นะ
ครับ ครับ
โอเค 1 2 3
10 ถึง 0 หมดเวลาครับผม
แค่นี้นะไม่มีอะไรจะคุย
โอเค
นี่มันเป็นการนับเขาดาวมุมใหม่ใช่ไหมคะคุณ
ฮะ โอเคครับผมโอ้โหพี่ช่วยโปรโมทเพลงน่ารักจริงเลยอ่ะ
รับมุมใหม่คุณต้น AF4 ค่ะ
ผมจะนับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ถึง0โอเคไหมฮะโอเค
ค่ะ นับช้าๆก็ได้นี่คะ
ครับผม
ช้าๆอ่อยๆไปอะไรไปข้างบนยังลงมาไม่ถึงเลยนะคะ
ครับผมข้างบนยังงงๆอยู่เลยครับว่าเขาทำอะไรกัน
นึกว่า ใช่ นึกว่าคนข้างบนเป็นซูชิสิคะกว่าจะมาถึงเราได้นะอยากกินอยู่ตั้งนาน
นี่เป็นรายการอาหารญี่ปุ่นบ้างไหมเนี่ย
เห็นหน้าคุณต้นไงญี่ปุ่นมาก
มีสาขาไหนอ๋อเลยครับโอ้โห
ใช่ไหม
กลับมาญี่ปุ่นดิพี่
ญี่ปุ่นมาก
น่าจะไทยขนาดนี้
โอ้โห
ครับผม
อ่ะนะคะเรามานับ 1 2 3 10 9 8 7 6
เริ่มเรียงครับ 8 7 6 5 3 1
0แล้วนะคะเราปิดรับชิ้นส่วนคูปองในรอบนี้แล้วค่ะในรอบนี้เราจะมาเริ่มกันที่รางวัล
ครับผม
1,000 บาทกันก่อน 1,000มี 5 รางวัลค่ะใจเย็นๆเดี๋ยวจับ
มีกี่รางวัลนะครับ 5 รางวัล
1,000 รางวัลแรกก่อน
ควักไหมควัก ให้ควรหรือควัก
ควานค่ะคุณคะ
คว้านควัก
แล้วก็ว่าเดี๋ยวเหนียวนะคุณเนี่ย
ครับผม
ได้มาแล้ว 1,000 รางวัลแรกค่ะเป็นของใครไหนดูซิอ่านที่หมายเลขก็ได้นะคะอย่าไปเน้นชื่อเสียงเรียงนามเขามากอะไรมาก
โอเค จะเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อนะครับผม หมายเลข148777
อีกครั้งดังๆเลย
1มันต้องพูดเหมือนเบอร์โทรศัพท์ที่แบบโทรไป call center 148777
1,000 รางวัลแรก 148777 ค่ะของใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่ายกมือให้ดูหน่อยสิคะ
ครับผม มีไหมฮะ
1,000 รางวัลแรก
ถ้าไม่มีเราจะเก็บไว้ให้เขาไหมฮะ
เราจะเก็บเอาไว้ที่ลูกค้าสัมพันธ์ชั้น 4 แล้วไปติดต่อรับรางวัลกันได้หลังจับรางวัลเสร็จค่ะคุณต้น
ครับ แล้วเขาจะรู้ไหมล่ะครับ
ยังไม่มีนะคะ
ครับผมไม่มี
เดี๋ยวก็จะได้ยินจากชั้นอื่นๆนะคะ 1,000 รางวัลที่
ได้เลย
2 ค่ะ
ครับผมรางวัลที่2นะครับ
รางวัลที่ 2 แล้ว
199641นะครับผม199641อะไรครับพี่199641
199641สำหรับ 1,000 รางวัลที่ 2 นะคะ
ครับผม
199641 อยู่แถวนี้หรือเปล่ายกมือก็ยังไม่เห็นอีกเช่นกันรู้ได้ยังไงเขาว่าไม่มีเขาอาจจะยืนอยู่ข้างหลังก็ได้นะคะคุณ
ยังไม่มี อันนี้อะไร
แหมรีบสกัดดาวรุ่งกันเลยทีเดียว
อันนี้เล่นบิงโกหรือเปล่าเนี่ย เล่นหลายขาเหลือเกินนะ อ้าวต่อไป
1,000 รางวัลที่ 3 แล้วค่ะรางวัลนี้เป็นของหมายเล
1,000 รางวัลที่ 3 ครับ หมายเลข
ข
118944อันนี้คือยกมือบายบายหรือว่ายกมือได้พี่ขอทักทายนะครับผม หมายเลข118944ครับมีไหมฮะ
ของใครยกมือค่ะอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะก็ยังไม่เห็นอีกเช่นกัน
ยังไม่มา ไม่มีครับ แถวแสดงว่าคนแถวนี้ไม่มีดวงเลยนะสักคน
ติดต่อลูกค้าสัมพันธ์ชั้น 4
นะครับ อ้าว หมายเลขต่อไปโอ้ลายมือสวยด้วยนะครับ
1,000 รางวัลที่ 4 แล้วค่ะรางวัลนี้เป็นของผู้โชคดีหมายเลข
136805ครับ
อีกครั้งหนึ่งดังๆเลย แค่นี้นะ
136805 136805ครับ
ว่าแล้ว อยู่ตรงไหนยกมือ ก็ยังไม่เห็นอีกเช่นกัน
พี่เขาบอกให้หมุนบ้างสิเนาะหมุนบ้างเอาพี่เอาหมุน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 เร็ว
หมุนบ้างสิน้องหมุนหมุนอยู่ทางด้านนี้นะคะเดี๋ยวมีผู้โชคดีมาติดต่อด้วยคุณต้น
เดี๋ยว โอ้โหพี่เขามาเป็นปึ๊กเลยอะ ล่วงแล้วล่วงโอ้โหเสียสิทธิ์แล้วเนี่ยเสียสิทธิ์แล้วเนี่ย
ล่วงแล้ว 136 805อยู่ทางไหนคะยกมือทางด้านนี้นี่คุณผู้โชคดีของคุณอยู่ทางด้านนี้ค่ะท่านแรกที่เข้ามาติดต่อรับรางวัลใช่ไหมคะขอดูหน่อยค่ะ
ครับ หมอครับ มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหใช่จริงๆ
136805ถูกต้องขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะเป็นผู้โชคดีของคุณต้อนรางวัลแรกเลยนะคะ
สุดยอดจริงครับเต็มปรบมือเลยครับ พาไปดูจริง พี่คนนี้เขามีเป็นแบบเป็นปึกเลยพี่
เป็นปึกเลยค่ะเป็นแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะก็เลยส่งมาลุ้นรางวัลในรอบคุณต้อนเยอะแยะขนาดนี้
เป็นปึกเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพยายาม
รางวัลต่อไปค่ะ 1,000 รางวัลที่5เอ๊ะฝั่งนี้นี่ยุให้ควักเหลือเกินนะคะ
เอา เอาแล้ว
อะไรกันนักหนาเนี่ย
เอาโอเค
คุณต้นก็บ้าจี้ตามไปด้วยก็ควักกันใหญ่เลยทีเดียว
มาแล้วครับ ผมสงสารพี่ๆเขาทำตาละห้อยมองหน้า ผม
cheer up ว่าอย่างนั้น
ครับผม
กดดัน
อันนี้ลายมือไม่สวยครับผมไม่เอา
คุณ
เหรอไม่ได้เหรอเอามาแล้วเหรอ
ใจร้ายไปไหม
ผมดูที่ลายมือนะครับผม
ลายมือเขาไม่สวยถ้าเกิดว่าเขาหน้าตาสวยคุณจะทำยังไงเสียสิทธิ์ไปเลยนะเนี่ย
หมายเลข โอ้
เห็นไหม
อย่ามองกันแต่ภายนอกใช่ไหม
ใช่
โอเค
มองกันที่ใจสิ
ผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงอ้าว หมายเลข
หมายเลขรางวัล
รางวัลที่
1,000 รางวัลที่5ค่ะรางวัลนี้เป็นของผู้โชคดีหมายเลข
154เห็นไหม
ก็คุณบอกไปแค่นี้
154 ก็เดี๋ยวให้ลุ้นสิให้ลุ้น3ตัวแรกได้
มี3 ตัวหน้าและ3ตัวหลังด้วย
มีไหมครับ 3ตัวหลังครับ
จะมี3ตัวบนและ3 ตัวล่างอีกไหมคะ
จะโต๊ะหรือจะเต็ง อ้าว
พอนะคะเดี๋ยวตำรวจจับ
1 เอาละครับ15497โอ้โห มาลุ้นมาแล้วก็
แฟนคลับหัวใจวายพอดี
154974นะครับผม
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
154974ครับ
1,000 รางวัลที่5อยู่ทางด้านนี้นะคะ
มีไหมฮะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เราอุตส่าห์จะพูดกันว่า
154974เป็นไงคะหน้าตาสวยสมกับลายมือไหมคะ
สวยมาก
ไปเคลียร์กันเองหลังเวทีเมื่อกี้เขาบอกว่าลายมือไม่สวยเดี๋ยวไปเคลียร์กันเองงานนี้เดี๋ยวขอเอาตัวรอดก่อน
ครับผม เมื่อกี้นี่ผมพูดเล่นๆนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เดี๋ยวเอาตัวรอดก่อนคนแรกเดี๋ยวแก้ตัวให้ด้วยนะคะ
ผมพูดไปเพื่อต้องการให้ทุกคนเขาหัวเราะกัน
เป็นไงคะ
จริงๆอะลายมือพี่เขาโอ้โหสุดยอดตัวบรรจงเป็นบรรทัดมากครับผม
เหรอพยานเป็นแสนเลยค่ะคุณหน้าตาจริงจังมาก
ครับผม ยังไงก็พี่เขาก็เป็นผู้โชคดีนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เขาหน่อยครับ
โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
1,000 บาทผ่านไปเรียบร้อย5รางวัลมาถึงรางวัล 2,000 บาทกันบ้างดีกว่า
2,000 บาทแล้ว
2,000 บาทมี3รางวัล
รางวัลนะครับ
เรามาดูผู้โชคดีรางวัลแรก
ครับผม
จะควานอีกไหมคะคุณ
ครับตรงนี้แหละครับ
เอาตรงนี้แหละนะคะตรงกลางพอดีเลย
ตรงนี้ครับ อันนี้มี
รางวัล 2,000 นี้เป็นของหมายเลข
139
เอ๊ะมีความรู้สึกว่า
เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยดีกว่ายังไงก็ไม่ได้แล้วล่ะวันนี้
มุมนี้เอฟเฟกต์เยอะมาก
139 139746เห็นไหมฮะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะชัดๆ
139746ครับ
มีไหมคะอยู่ตรงไหนผู้โชคดียกมือค่ะ 2,000 บาทนี้เป็นของคุณแล้วนะยังไม่เห็นยกมือเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวติดต่อมีไหมคะมีไหมคะ
เห็นไหมครับมีไหมครับใช่ไหมครับ 139746ครับ
ได้ค่ะ 2,000 แรกได้ผู้โชคดีอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่เลย
จะขอบคุณหน่อยครับ ผมส่วนใหญ่คนดวงดีมักจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ ฮะ มา1 2 3นี่ฝั่งนี้หมดเลยเนี่ย ส่งมาบ้างหรือเปล่าอะไรนะ จับให้ได้ อ่ะ รางวัลที่2นะครับ
2,000 รางวัลที่ 2 ค่ะเป็นของผู้โชคดีหมายเลข
2,000 รางวัลที่ 2 นะครับ อันนี้แหละไม่สวยนะฮะ
คุณไม่ต้องไปเน้นลายมือและชื่อเสียงเรียงนามเขาก็ได้นะคะ
โอเค หมายเลข101เห็นไหม เงียบเชียว101621ครับผม
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
101621ครับ
ของใครยกมือรางวัล 2,000 บาทนี้เป็นของคุณอยู่ตรงนี้ไหมเอายกมือแล้วยังไม่เห็นอีกเช่นกันลูกค้าสัมพันธ์ชั้น 4 นะคะ
เงียบเชียวเงียบเชียว
2,000 รางวัลที่ 3 รางวัลสุดท้ายแล้วด้วย
อันนี้ไม่มีชื่อไม่มีทั้งอะไร
อันนี้ไม่มีชื่อ
เอาสละสิทธิ์สละสิทธิ์สละสิทธิ์
มีอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวถ้าเจ้าของรางวัลเขามาเคลียร์กันเองนะคะ
เขาไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรเขาได้หรือเปล่า ต้องเป็นคนที่ตั้งใจจริงๆนะฮะอันนี้
งานนี้หนูไม่เกี่ยวนะหนูไม่เห็นอะไรเลยกำลังยืนมึนๆงงๆอยู่ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
นะครับ ผมอยากเห็นหน้าผมอยากเห็น นี่
ได้มาแล้วนะคะตกลงกับใบนี้คิดว่าเลือกดีแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะ
โอ้โหเป็นชื่อผู้หญิงด้วยมิน่าล่ะคุณทำไมทำแบบนี้
เพราะว่าชื่อพี่เขาชื่อเร็วดีเร็วดี
ต่อหน้าต่อตาหนูเลย
ชื่อเร็วดีไงก็เลย
เอ๊ะแต่ตอนที่คุณมองลงไปหนูไม่เห็นคุณมองชื่อเห็นมองเป็นที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ใช่แล้วผม
จัดการด้วยนะคะ
พวกความจำสั้นนะครับจำได้แป๊บเดียว
แต่รักฉันยาว
พี่มากัดมุกผมมันก็ไปให้เป็นเลยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาแต่รักมุมใหม่ดีกว่าไหม จัดให้แล้วขายของให้2ที20 บาท
รางวัลที่
รางวัลสุดท้ายรางวัลที่3ของ 2,000 บาทรางวัลนี้เป็นของผู้โชคดีหมายเลข
เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยดีกว่า ไม่ได้แล้วล่ะ1 1อะ1อะมีอะ0 5 105ไม่เอาแล้วเหรอถอดใจแล้วเหรอ105391ครับมีไหมครับ 105391ครับผม
มีไหมคะ
มีไหมอ้าวฝั่งนี้มาแล้วเย้
105391 มีทาง
แต่พี่ครับ
ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ย
มันต้องมีสักใบสิพี่ ครับผม
105391 นะคะถูกต้องแบบนี้ให้บอกรักคุณต้นดังๆที่จับรางวัลนี้ขึ้นมาให้ได้เอาดังๆให้คนทั้งห้างได้ยินเลยอะ
ขอบคุณมากครับ
ดู AF4 ตลอดเลย
ครับขอบคุณครับ
เห็นไหมแฟนคลับตัวจริงได้รางวัลไปด้วย
ดู AF4 ตลอดแต่ไม่ได้โหวตน้องต้นเลย นะครับ
และอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันเองแอบน้อยใจกันไปเดี๋ยวยังไงเนี่ยให้คุณต้นไปช็อปโชว์
ครับผม เดี๋ยวผมล้อเล่น ครับ
ตั้งใจจะมาช็อปอะไรกับเราบ้างหรือเปล่ามาทั้งที
นี่คิดว่าใช่ผม
แถวนี้มีแม่ยกไหมคะเปิดทางให้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปช่องอาหารก่อนเดี๋ยวผมจะไปช่องอาหารก่อนนะครับผมแถวนี้
ตรงนั้นกวักมือค่ะมาสิมาจะซื้ออะไรเดี๋ยวจ่ายให้นะเห็นไหมคะข้างหลัง
โอ้โห
ได้แม่ยกแล้ว
ออกแนวออกอะไรนะครับ ผมเป็นคนที่ยืนบนลำแข้งของตัวเองครับผม
ตรงนั้นจ่ายให้จริงใช่ไหมคะคุณต้นบอกว่าเดี๋ยวยืนด้วยลำแข้งของตัวเองงั้นคุณต้นไม่รบกวนค่ะขอบคุณมากๆนะคะเห็นไหม
นะ นะครับงั้นพี่เลี้ยงข้าวผมแทนแล้วกัน
โอ้โหจะดินเนอร์กันที่ไหนดีคะ
อะไรนะฮะ เอาของไป เอาคูปองคืน อะไรอ่ะแพ้แล้วผ่านนะเนี่ยแพ้แล้วผ่าน
ใช่ค่ะ
ครับโอเค
จะแพ้แล้วผ่านทำไมคะคุณต้องรักมุมใหม่สิ
เดี๋ยวให้จริงนะเนี่ยให้จริงนะ
นี่คุณตกลงซิงเกิลนี้นี่ของคุณหรือของเหมียวกันแน่คะหนูต้องคอยเชียร์กลับมาตลอดเวลา
รักมึง เอาเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดสิอันนั้นมันเก่าแล้วอ่ะ
เอาชื่ออะไรชื่อซิงเกิลอะไร
คุณบอก
เดี๋ยวให้ได้ยินดังๆเลยซิงเกิลอะไรนะคะ ไม่ได้ยินน่ะชั้น6ไม่ได้ยินนะหูไม่ค่อยดีผู้ร้ายตัวปลอม
ผิดคีย์แล้วเนี่ยพูดผิดคีย์แล้วเนี่ย
เห็นไหมคะ
ควรจะเตะด้วย
ขนาดนี้แหมคุณจะต้องให้เขาร้องให้ฟังด้วยเลยไหม
นี่ครับ คุณพี่เขามีปึ้งมาแจกครับ
อันนี้เป็นของรอบต่อไปใช่ไหมคะของรอบต่อไป
ได้ครับ
รอบนี้ส่งมาแล้วเหรอคะส่งมาแล้วจับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะคะเมื่อช็อปได้ครบทุกๆ
เรียบร้อยครับ
1,500 บาทตอนนี้เราได้ผู้โชคดีครบทุกรางวัลแล้วก็
ครับ เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช้งานคุณต้นมาเยอะแยะมากมายแล้วแหละไม่เป็นไรก่อนที่จะ
ครับผม
bye bye กันไปนะคะฝากผลงานกันเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวให้คุณต้นไปเดินช็อปโชว์อยู่แถวๆนี้กันก่อน
ครับ ได้ขอบคุณพี่เหมียวมากครับผมขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นขวัญและกำลังใจขอบคุณคุณต้นด้วยนะคะ ทางด้านนี้นะคะยังมีอีกอย่างต่อเนื่อง